กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะอยากจะบอกก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับ ว่าผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอมเมนต์กันว่าคิดถึงที่สุดเลย ทดสอบสังคม หรือแม้จะเป็นแบบรอนานมากทดสอบสังคมมันทำให้ผมมีกำลังใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมาครับ นั่นก็คือคอมเมนต์นี้ครับผมพี่เล่นกูลบ้างสิครับ ผมไม่เคยเห็นพี่เล่นกูลเลยได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบสังคมโดยที่เราอยู่ฝั่งกูลนะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยเอาละครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยดูทดสอบสังคมเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนว่าทดสอบสังคมของผมก็คือการที่ผมจะแต่งตัวเป็นผู้เล่นใหม่นุบๆแบบนี้ครับแล้วก็มาดูว่าจะมีคนตีเราหรือเปล่าถ้ามีคนตีเราเนี่ยเราก็จะตีคืนนะทุกท่านต้องบอกก่อนว่ารหัสนี้เป็นรหัสสำรองผมนะครับจาก อี พี ที่แล้วจำได้ไหมครับ <laughs> รหัสนี้โดนต่อยทีเดียวตายครับคุณผู้ชม
โคตรนูบ
แต่ว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมครับผมได้ทำการฟาร์มน้องจนเลเวล หนึ่งพัน แล้วนะทุกท่านแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เราจะมาทดสอบสังคมฝั่งกูลผมก็ได้แปลงร่างเป็นทาทาระได้แล้วนะโอ้โหกูโคตรแข็งแรงโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกท่าน let's go โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปแล้วนะเออผมแอบเสาแป๊บนึงนะคือผมรู้สึกว่า <laughs> พี่คนนี้เขามีท่าทีแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราแสดงตัวว่าเราคือผู้เล่นใหม่
<laughs> Yeah, boy.
I'm newbie พี่ผมคือผู้เล่นใหม่ครับผมพี่ชาย <laughs> เดินมากระโดดแบบนี้เฮ้ยพันธมิตรเฉย นั่งเจอคนดีเอาเอาเอาชิดเอา นั่นไง ต้มตุ๋นกูอีกแล้วโอ้โห ผมก็นึกว่าพี่จะเป็นคนดีคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกก็โดนต้มตุ๋นเลยว่ะถ้าเกิดว่าตัวผมกากเนี่ยผมโดนตบตายแน่เมื่อกี้ สังคมนี้มันน่ากลัวเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังติดตามสองพี่น้อง แล้วก็มีเบคอนเหมือนผมคนหนึ่งนะสำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าทำไมผมเรียกว่าเบคอนเป็นเพราะว่าทรงผมที่ผมใส่อยู่เนี่ยเขาเรียก bacon hair นะครับ <laughs> ใครใส่ทรงผมนี้ก็จะเรียกว่าเบคอนเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอเบคอนมันไปป่วนเขาเว้ยคุณผู้ชม <laughs> นั่นไงเกิดอาการนัวเกิดการนัวกันสำหรับผู้เล่นใหม่เรียบร้อยครับผมเบคอนตบไปได้แล้วเอาล่ะผมคิดว่าผมก็เป็นเบคอนเหมือนกับพวกเขาสองพี่น้องคู่นี้เขาคงจะไม่ทำอะไรผมเอ่อ เอ่อพี่ครับมึงเอาใช่ไหม <laughs> เอาคุณผู้ชมดู มันปกป้องกันไว้อื้อตบไปหนึ่งทีนี่เขาแต่งตัวเหมือนผมเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเบคอน แล้วเขาก็หนีเว้ย <laughs> เฮ้ยหนีทำไมอ่ะนายตีเราไม่ใช่เหรอนี่ skill เพื่อเป็นการสืบสานเจตนารมณ์เบคอนเดี๋ยวผมกินพี่เอง <laughs> เอ้า what เฮ้ยไอเด็กคนนี้ เอาอะเฮ้ยผมเพิ่งกินเบคอนเสร็จเลยเขามาตบผมเฉยเลยเฮ้ยยังไง ฮะตีเสร็จแล้ววิ่งหนีนี่ถ้าเกิดว่าผมกากผมตายแน่นอนเอาไปพี่ <laughs> ตีตีเรียบร้อยครับผม
<laughs> มึงเหยียบไข่กู
เราอาจจะต้องได้ย้ายเซิร์ฟนะคุณผู้ชมเพราะว่าเซิร์ฟนี้เขาก็รู้ว่าผมไม่ได้กากนะครับไงหวัดดีพี่เบคอนเมื่อกี้พี่ตีผมไปนี่สองพี่น้องเฮ้ยเบคอนมันกลัวผมไหมทุกท่านมันแอบมันแอบอยู่เสามันพยายามแอบ <laughs> โอ้โห แกคงไม่รู้นะว่าชื่อมันโผล่นะ <laughs> ดูดูดูแกแอบแบบแอบแอบเนียนมากเนียนมากๆมั้ง <laughs> เอื้อโอ้โหโอ้คนนี้โหดมากกูตุยแป๊บโอเคทุกท่านครับเซิร์ฟเมื่อกี้เขาก็รู้กันแล้วนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะมาครับเอาเป็นว่าเรามาทดสอบเซิร์ฟใหม่กันนะครับผมเฮ้ย อันนั้นเขาขึ้นบันไดไปไหนกันครับนะเฮ้ยเราเราตามเขาไปดีกว่านะเอ๊บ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 บัดดีครับพี่พี่ <laughs> ผมกลัวเขาตีผมจังเลยตอนนี้ผมหวาดระแวงไปหมดแล้วกดตัวทีคือพันธมิตรนะครับผมป้องกันแบบนี้เขาเรียกว่าพันธมิตรพี่เขาจะเป็นพันธมิตรกับผมไหมเป็นไหมครับพี่ <laughs> โอเคคือเขาไม่ตีเราแค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับผมแต่แต่ก็แอบหวาดระแวงอยู่นะ <laughs> ไปกันดีกว่าเอออ่ะนั่นไง ตีกูเฉยเอาแมนบอเจ้าเอาแมนบอแปลงร่าง <laughs> โดดหนีลงไปเลยอยู่ไหนนี่ไงมันแอบอยู่ใต้ตึกมานี่เลยพี่ ตีผมไม่เข้าแล้ววิ่งหนีอย่างนั้นเนอะเดี๋ยวโดน skill E คำรามพิภพนี่ แตกไปที่เรียบร้อยผู้เล่นใหม่ก็ระวังกันด้วยนะครับทุกท่าน <laughs> คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ตีคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเพิ่งไว้ใจนะครับผมเผื่อโดนแบบผมนะโลกูลไม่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 โลเหลี่ยม ใช่ใช่ใช่เจอเบคอนอีกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปเป็นพันธมิตรกับเขา ผมพิมพ์ทีมไปก่อน ดูซิว่าเขาจะว่าอะไรไหมแต่ผมว่าเขาไม่ตีแน่นอนโอเค ว้าว เยี่ยม เขาไม่ตีเราครับ ว้าวขอบคุณครับที่ไม่ตีผมอันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะทุกท่านเดี๋ยวผมบอกเขาก่อนนะครับผมผมขอช่วยเหลือคุณได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมช่วยฟาร์มโอเค ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยเขาฟาร์มเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชมเป็นของขวัญให้ที่เขาไม่ตีผมนะครับอย่างน้อย ก็
เชิญแดกได้เลยครับ
<laughs> เดี๋ยวพาเขามาฟาร์มกับกูนดีกว่าเนาะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี สูงขึ้นนะ เงี้ยกินเลยครับพี่เบคอน
Two hours
Later.
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาบ๊ายบายพี่เบคอนพี่อย่าทำอย่างนี้ทำไมพี่เดินตามผมแบบนี้ คุณผู้ชมเขาเดินตามผมเว้ยไม่รู้ทำไมเขาเดินตามผมนะ สงสัยเขาอยากเป็นเพื่อนกับเรานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโดนกูตีจะตายคุณผู้ชมเฮ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวมาก่อนโอ้โหเราเดี๋ยวช่วยเหลือเขาก่อนนี่ ช่วยจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ ไปแล้วนะพี่เอาละครับตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟแล้วนะแล้วก็มาเจอน้องเบคอนเหมือนกันเลยว่าวันนี้มีคนแต่งตัวเป็นเบคอนเยอะเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่านั่นไงกูว่าแล้วโอ้โหแล้วใส่กูไม่หยุดด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลือดกูจะขีดเหลืองอยู่แล้วอี้กระทืบต่อยอือกินปากมหาปลัย <laughs> กินเศษซากเบคอนครับผมเจอผู้เล่นใหม่อีกแล้วคุณผู้ชมครับเขากำลังจะไปฟาร์ม ซี ซี จี นะอ่าเป็นผู้เล่นใหม่จริงด้วยตีครั้งเดียวไม่ตายนะ ฟาร์มเลยครับพี่ฟาร์มไปเลยเขาไม่ตีผมเลยนะครับเป็นผู้เล่นใหม่ที่ดีมากๆเลยนะเอาเอา what คุณผู้ชมเราเจอโปรเว้ย แล้วก็คือเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นใหม่ที่นิสัยก็ดีอ่ะ อ๋อสงสัยเขามือลั่นนะครับผมแต่ไอเนี่ยมันเป็นโปรเว้ยคุณผู้ชมไอที่มันวาร์ปไปมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนคือผมอยากอยากหยุดโปรอะทำยังไงดีไหนโปรมันอยู่ไหนผมจะฆ่ามันนะฮะดูทรงแล้วมันไม่น่าจะโหดนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว skill R อือกระทืบดอกเดียวตาย ไอโปหน้าหมี <laughs> ไม่อยากเป็นคำหยาบนะไม่ไหวจริงๆท่านโมโหมากเลยนะผู้เล่นใหม่เขาฟาร์มจะเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ กว่าเขาจะได้แต่ละตัวโคตรยากครับผมบอกเลย roghoul เนี่ยแล้วโปแม่งว้ามาตีต่อหน้าเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ไอโปปะเนี่ย เฮ้ยจริงด้วยคุณผู้ชม นี่ไงโป โปมันหยุดเลยครับผมไม่รู้ว่าโดนเราตีหรือโดนเราอะไรหรือเปล่า <laughs> มันทำอะไรไม่ได้เลยฮะ เออก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าฆ่าโปแล้วทำให้โปติดบั๊กอย่างเงี้ย เออเฮ้ยดีเว้ยแทงแทง <laughs> โอเคถือว่าผ่านครับผมเราทำให้โปมันหยุดนิ่งได้แล้วนะครับผม
ไอ้นุบ
โอเคครับทุกท่านครับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้างคลิปสั้นเกินไปไหมหรือว่าอยากดูคลิปที่นานๆกว่านี้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะถ้าคลิปหน้าอยากเห็นผมทดสอบสังคมด้วยอาวุธอะไรหรือว่าเป็นกูลใช้คาคุเนะอะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับบ๊ายบายครับทุกท่านไว้เจอกันใหม่นะ